กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะแล้วก็ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะนั่นก็คือพลูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคุณผู้ชมนะคะที่จะดูแลร่างกายของเราเนี่ยนะคะให้กลับมาแข็งแรงนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะคะราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องลดพิเศษเหลือเพียง 4,500 บาทหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะเบอร์เดิมเลยนะคะ 090-089-9996 นั่นค่ะคุณผู้ชมนะฮะ เมื่อวันนี้เนาะเมื่อวานหรือวันนี้เมื่อเช้ามั้ง ดีเจเคนโดไม่ทนแล้วนะลัน ดีเจเคนโดไม่ทนนะคะหลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยอาจารย์ออสมาแจ้งจับดีเจชื่อดังนะคะว่าพัวพันธุรกิจนะคะเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่แล้วก็อยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็พูดเนี่ยดิฉันเหลือไว้แค่ว่าถ้าจะพูดขนาดนั้นเนี่ยก็เอาหน้าขึ้นดีกว่านะเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันชัดไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะและทีนี้เนี่ยนะคะหวยก็ไปออกที่ดีเจชื่อดังก็คือดีเจเคนโดนั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะเพราะมันตรงตามที่อาจารย์ออสพูดหมดเลยนะคะล่าสุดนะคะนำผู้เสียหายนะคะแล้วก็ท้านะคะ ท้าอาจารย์ออสเลยนะคุณผู้ชมนะคะท้าชนกันเลยนะคะแล้วก็จะดำเนินแจ้งความดำเนินคดีฟ้องร้องอาจารย์ออสด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
บังคับให้ผมต้องกราบเท้าของคนที่กระทำความผิดผมก็โดนมาแล้ว Forex 3D มาแบบนี้แหละ ถูกเอาขึ้นไปห้องมืด เอาขึ้นไปห้องมืดไปขังไว้ในห้องมืดก็เคยเจอมาแล้ว ผมก็เลยบอกว่าผมไม่กลัวในการช่วยเหลือผู้คนนะครับ ผมขอพูดถึงเรื่องผมพอสังเขปกันละกันว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับ The Icon Group ไม่ต้องมาปั่นถ้าปั่นเดี๋ยวเจอคืนร้อยเท่าพันเท่านะฮะและขอสาบานกับพี่สื่อมวลชนเลยนะครับเหมือนตอนขึ้นศาลถ้าคำใดคำหนึ่งที่ผมพูดโกหกหรือไม่จริงแม้แต่วินาทีเดียวขอให้ผมตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ขอให้เจอแต่ความชิบหายครับ แต่ถ้าใครมันปั่นผมในทางที่ไม่ถูกต้องก็ขอให้มันชิบหายเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ ผมครับ ผมเนี่ยหวงเครดิตตัวเองเพราะอะไรเพราะผมก็เอาเครดิตมาช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมฮะ ถ้าวันนี้เคนโดไม่อยู่อ่ะ ทุกคนจะพึ่งใคร ไม่มีที่พึ่งมาเป็นปีแล้ว ถ้าเกิดว่าผมไม่ลุกขึ้นมาช่วยเหลือผู้คนเนี่ย แล้วมีอาจารย์ท่านหนึ่งมาปั่นผมเครดิตเสียหายทำให้คนไม่เชื่อถือผมและใครจะช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมครับ เราไม่ยอมใช่ไหมฮะ ผมช่วยเหลือทุกคนตอบเองทุกคนไหม ผมไม่มีแอดมินนะครับทุกคน เพจเคนโดช่วยด้วย ประสานเคนโด ออกสื่อเคนโดช่วยเหลือผู้คนเคนโดเพจผมมีแอดมินผมคนเดียวนะฮะ ไม่ได้มีให้ใครมาช่วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ The Icon เนี่ยนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าโอ้ชุลมุนชุลเกกันเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมนะคะได้รับความเสียหายได้รับความเดือดร้อนกันเยอะนะคะหนึ่งในนั้นที่กำลังเงียบอยู่นะคุณผู้ชมนะคะไม่ยอมออกมาสักทีหนึ่งนะคะนั่นก็คือภรรยาของกันต์กันตถาวรนั่นเองนะคะซึ่งหลายคนก็บอกว่าคนนี้คือแม่ข่าย นะคะตั้งแต่แรกและพอตอนหลังเนี่ยไปมีลูกก็เลยไม่ได้ทำนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นคนที่เอากันต์กันตถาวรเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะเป็นกระแสฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งสำหรับคลิปของพิธีกรนะคะกันต์กันตถาวรพาเดินทัวร์บ้านหรูนะคะเห็นว่าล่าสุดนะนั่งข้างนั่งใกล้ๆเขาเอารูปมานะลันนั่งใกล้ๆกับบอสพอลอ่ะที่กำลังสอบสวนอ่ะหน้าแบบว่าหน้าเหี่ยวมากกับกันต์กันตถาวรอ่ะคอเคอเหี่ยวหมดเลยอ่ะสมัยก่อนเขาเป็นคนดูดบุหรี่จัดนะลันสมัยเขาทำงานอยู่ที่ตรงช่องตรงปทุมธานีอ่ะทีมงานเล่าให้ฟังว่าดูดบุหรี่จัดมากนะฮะแล้วก็เนี่ยเขาบอกนั่งหน้าหมดราศีเลยนะคะล่าสุดนะคุณผู้ชมนะคะกันต์กันตถาวรก็พาทัวร์ห้องแต่งตัวของภรรยาเขานะคะชื่อพลอยนะคะแล้วก็อึ้งตรงเปิดแอร์ให้กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะที่ถูกวางอยู่บนตู้โชว์นะคะโอ้โหจะรวยขนาดไหนทำไมคนที่เปิดแอร์ให้กระเป๋าแบรนด์เนมมันก็ถูกรวบเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เต็มไปหมด มาดูสิเพราะนี่ตังผมทั้งนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงเปิดแอร์ให้กระเป๋า
รู้ไม่มีอะไรมันก็แบบนิดเดียวนิดเดียวไม่มีอะไรมากกบไม่ต้องถ่ายเยอะ ผ่านผ่านไปผ่านผ่านไป
มีการไม่ให้ถ่ายด้วย
ไม่ต้องดูเยอะหรอก
อ่ะตู้แรก อ่ะไหนดูสิ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเดรส
ยังไง เดี๋ยวนะประมาณ50ตู้เนี้ยประมาณ50ชิ้น ตู้เดียวแล้วเธอมีทั้งหมด12ตู้
คนอวดของเหรอ เปิดแอร์เป็นเรื่องปกติรันถ้าใครเรียกว่าใครมีแบรนด์เนมส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดแอร์ให้แบรนด์เนมเพราะว่ากลัวหนังมันจะกรอบ เขาจะไม่ให้อยู่ในอุณหภูมิปกติ พี่เพิ่งเข้าใจมาเพราะว่าเพื่อนที่เขาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมกันมาเขาบอกว่าการเปิดแอร์ให้แบรนด์เนมเป็นเรื่องปกติของคนที่เขาใช้แบรนด์เนมเยอะๆเอาไม่ว่ากันนะคะแต่อย่าไปอวดเพราะว่ายิ่งอวดคนยิ่งเกลียดนะคะจากนั้นก็พาไปชมตู้เสื้อผ้าต่างๆนะคะแล้วก็เขาบอกว่าราคาไม้แขวนเสื้อผ้าภรรยาที่ใช้กันแล้วก็ต้องแอบอึ้งนะคะราคาคือ100 บาทต่อไม้แขวนเสื้อ1อันก็ไม่แพงนี่100 บาทก็ซื้อได้ มีทั้งหมด1,000 อัน รวมเป็นโอ้ย เหรอ นะคะ อ่ะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมนะคะก็เป็นข่าวนะคะสรุปเขาไม่ปลดนะคะช่องวันนะคะละครก็เราก็ต้องยอมรับนะ ละครเขาเรตติ้งดี2 กว่า 3เขาปลดไม่ได้หรอกเงินทั้งนั้นอันที่พูดตรงๆ คนดูเยอะ นะคะที่พี่แซมเล่นกับมีนพิชญานะคะ เกมรักปาฏิหาริย์ นะคะเกมรักปาฏิหาริย์นะคุณผู้ชมนะคะเกมรัก เกมรักปาฏิหาริย์ตอนนี้ก็เกมแล้วเนาะ นะคะทั้งสองคนก็ไปอยู่ลาดยาววิลเลจแล้วนะคะล่าสุดนะคะพี่บอยของเรานะคะบิ๊กบอสใหญ่แห่งช่องวันนะคะตะกลเกียรติวีรวรรณนะคะออกมาแถลงข่าวแล้วอ่ะปลดแต่พี่บอยบอกไม่ปลดเนาะ ไปฟังพี่บอยกันเลยดีกว่าค่ะ
พอในเรื่องของละครเกมรักปาฏิหาริย์ที่มีคุณมินพีชญากับคุณแซมยุรนันท์ มาร่วมแสดงด้วยนะครับถ้าละครจะถอด ผมอยากถามว่า เราต้องการจะลงโทษใครครับ ถ้าบอกว่าเราต้องการจะลงโทษคุณแซม กับคุณมิน ผมคิดว่าในวันนี้ถ้าในเรื่องของชื่อเสียงเขาโดนสังคมลงโทษ มากมายอยู่แล้วนะครับยังไม่นับ การลงโทษของคดีความที่อาจจะตามมานะครับ การถอดละครไม่ได้มีผลอะไรกับเขาเลยนะครับแต่ถ้าเราถอดละคร มันจะมี ผลกระทบและมันเป็นการลงโทษ คนอื่นอีกหลายๆคน ที่ไม่ได้มีความ เกี่ยวข้องที่ไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วย คนดูที่ติดตามกันอยู่ ยังสนุกกับละครเรื่องนี้และแยกแยะออกว่าชีวิตจริงกับละครคืออะไร ผมขอ ฉายละครเรื่องนี้ต่อครับจนจบ
อันนี้ก็เข้าใจนะเข้าใจทางพี่บอยเพราะว่าเรตติ้งเขาสูงจริง นานๆจะได้มีเราพูดตรงๆนะรัน ละครเนี่ยผลิตออกมาแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็เยอะแล้วก็ เรตติ้งบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้บางคนทำละครมาอย่าง ช่อง8อย่างเงี้ยก็ต้องหยุดทำละครไปใช่ไหม เพราะทำไปแล้วมันไม่คุ้ม หลายๆช่องทำไปแล้วละครมันไม่ดีแต่ว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ไอ้เกมรักปาฏิหาริย์เนี่ยใช่ไหม เรตติ้งสูง เรตติ้งแกสูงไงแล้วก็แก ลูกค้าก็ใช่ไหมลูกค้าก็ซื้อโฆษณาหมดแล้วอ่ะ ก็เห็นใจอะนะ ลูกค้าซื้อโฆษณาแกหมดแล้วอ่ะแล้วก็จะไปตัด โอ้โหเงินทั้งนั้นนะรัน แต่ถ้าเป็นเมืองนอกเขาตัดนะ เป็นต่างประเทศเขาตัด เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับสังคมกับเยาวชนนะคะทีนี้เนี่ยทางด้านโลกออนไลน์บอกว่าถ้างั้นไม่ตัดเรื่องของเกมรักปาฏิหาริย์เนี่ยนะคะเราก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะแต่ว่าฉายอยู่ที่เรือนจำกรุงเทพนะคะชื่อว่าเกมรักผู้บริหารเกมแล้วผู้บริหารนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมขานะคะเรื่องนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ เกมแล้วผู้บริหารค่ะ นะคะตอนนี้ ทุกคนก็ออกมาล้อลงล้อเลียนกันหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติมีภูเขาและก็เคอร์ซิตินนะคะดูแลรักษาร่างกายของเราเนี่ยนะคะให้กลับมาต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยนะคุณผู้ชมนะคะ 090-089-9996 นั่นเองนะคะ ช่วงหน้าเขาเปิดตัวแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe 2024 ที่เม็กซิโกนะคะ พิธีกรคนนี้เป็นพิธีกร Miss Universe ที่บ่อยมากบ่อยบ่อยบ่อยมากๆในโลกยุคใหม่นะถ้ายุคเก่าก็จะเป็นดิคลาสนะคะแล้วก็ อีกหลายคนแต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยคนนี้เป็นบ่อยมากจะเป็นใครต้องติดตามเห็นว่าอูมมากอูมมากนะคะหล่อมากด้วยเช่นเดียวกันต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ